เฮ้ย
นะเราอยู่กับพี่โตตัวเป็นๆนะครับผม สดๆเลย
เฮ้ยนายกินเบียร์กันเหรอ
เฮ้ย
มีนมให้เราป่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
โตพี่โตคิดยังไงกับเพจอิสยา FC ครับผมมันเป็นยังไงเอ่ย
อิสยะ FC
ก็กลัวแม่เห็น พอแม่เห็นครับ
เดี๋ยวแม่จะทำอะไรครับแม่จะด่า
ก็ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ ลบอะไรอะไรทุกคนเลยนะครับ ก็ จะดีมากครับ
แล้วพี่โตฝากถึงน้องๆลูกเพจเด็กๆที่มาไลฟ์หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้มึงอย่ารักกูเลยครับแต่มึงจะแชร์กันขนาดนี้
ขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกไลฟ์ดิ
ขอบคุณทุกไลค์
ขอบคุณดิ
ขอบคุณทุกไลค์ที่กดเข้ามา
มึงเป็นแอดมินใช่ไหมเนี่ย มึงนี่แหละแอดมิน มึงจะเอาคลิปให้ใครมึงจะเอาคลิปให้ใคร
กูก็ไปบีละเอ้ยมันจะลอกเรื่องในคลิปไปเนี่ยมันจะเสียงมันจะเข้าโทรศัพท์
กูรู้แล้ววิธีเช็คแอดมินนะ
โจโจโจ
เออยังไงครับ
มันเช็คไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
โจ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 มัน
ได้กูใคร
อันนั้น
แฮกเกอร์
พี่โตกินเบียร์ไหม
ไม่กินไม่กิน
เอาตัวพี่โตไม่กินเบียร์นะครับผม
เท
ถือศีลถือศีล
พี่โตชนแก้วไหมพี่
โตคนเดียว
ไม่
พี่โต
ก็
กินไม่
ชนแก้ว
จบไปสำหรับคลิปแรกนะครับผม
กิน
นี่ครับดีครับ